คำเตือน การใช้สมุนไพรควรศึกษาให้เข้าใจก่อนใช้ ผู้ป่วยโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ที่ใกล้ชิด สมุนไพรบางตัวอาจเกิดอาการแพ้ได้ สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับผมพืชพิษนะครับผมที่นะครับทำร้ายชีวิตนะครับบ่อยมากนะครับ ตายเพราะพืชชนิดนี้นะครับผมพืชที่มีพิษนะครับก็มีด้วยกันหลายนะครับหลากหลายหลายร้อยสายพันธุ์เลยแหละนะครับผมแต่ว่านะครับผมจะนำนะครับสถิตินะครับผมที่มีการรักษานะครับที่มีนะครับการตายจากพืชชนิดนี้นะครับ10 อันดับนะครับที่มีการตายบ่อยๆนะครับมีการประวัติการรักษาบ่อยๆนะครับซึ่งแพทย์นะครับได้ทำสถิติไว้นะครับผม10 อันดับนะครับพืชพิษนะครับผมที่ทำให้คนตายบ่อยที่สุดนะครับผมส่วนมากนะครับผมในกลุ่มนะครับที่มีการรักษานะครับหรือว่ามีการเสียชีวิตนะครับจะเป็นกลุ่มของเด็กนะครับผู้ใหญ่นี่มีนิดหน่อยนะครับผู้ใหญ่ก็อาจจะมี โดนแกล้งนะครับหรือว่าอาจจะมีการวางยานะครับ แต่ว่านะครับในกลุ่มของเด็กเนี่ยนะครับจับใส่ปากเลยนะครับผม เจอบางทีจับใส่ปากเลยนะครับเพราะว่านะครับ พืชมีพิษนะครับบางสายพันธุ์นะครับมีความดึงดูดนะครับเรื่องของสีนะครับเรื่องความน่ากินนะครับผมสวยนะครับน่ากินนะครับผมเด็กนะชอบนะครับจับใส่ปากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตั้งแต่อันดับท้ายๆก่อนแล้วกันนะครับผม อันดับ10นะครับผมสาวน้อยประแป้งนะครับ ซึ่งนะครับสถิตินะครับ การเสียชีวิตนะครับอยู่ที่อันดับ10นะครับร้อยละ 1.2% นะครับผม ซึ่งพืชชนิดนี้นะครับผมจะมีฤทธิ์ต่อคนนะครับก็คือยางนะครับผมเขาจะมียางน้ำใสๆนะครับผม ถ้านะครับมีการระคายเคืองภายนอกนี่ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเป็นเด็กนะครับ จับใส่ปากเมื่อไหร่นะครับผมการระคายเคืองนะครับก็คือ จะไประคายเคืองในอวัยวะภายในของเรานะครับผมถ้าเด็กนะครับภูมิคุ้มกันมีน้อยอยู่แล้วนะครับก็สามารถนะครับสามารถเสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งสารตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสารน้ำยางนะครับแคลเซียมออกซาเลตนะครับชื่อของสารตัวนี้นะครับผมอันดับ9นะครับผมละหุ่งนะครับ อันนี้ละหุ่งนะครับก็เม็ดสวยๆนะครับ มีผลนะครับมีพิษก็คือตรงเมล็ดนะครับเมล็ดค่อนข้างจะสวยนะครับเด็กก็ชอบเหมือนกันนะครับจับใส่ปากนึกว่าลูกอมครับเคี้ยวเลยเหมือนกันนะครับอัตราการตายนะครับผมอยู่ที่ 1.4% นะครับผมร้อยละ 1.4 เลยนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมออกฤทธิ์นะครับในระบบประสาทนะครับผมทำให้อาเจียนนะครับ ทำให้ระบบประสาทไม่ทำงานนะครับผมเม็ดละหุ่งนะครับ อันดับ8นะครับต้นบอนนะครับชนบทนะครับเขามีการเอาบอนมากินกันด้วยนะ จะเป็นบอนหวานนะครับหรือบอนคันนะครับเขามีวิธีแกงของเขานะครับบอนนะครับก็น่าจะหมายถึงบอนที่มีความคันนะครับก็คือมีสารตัวเดียวกันกับสาวน้อยประแป้งเลยนะครับแคลเซียมออกซาเลตนะครับสารตัวนี้นะครับก็คือ มีการระคายเคืองนะครับหรือว่าคันนะครับภายนอกนะครับยิบยับยิบยับเหมือนมีเข็มเป็นร้อยเป็นพันมาทิ่มแทงนะครับแต่ถ้าเข้าไปภายในเมื่อไหร่นะครับก็คือระคายเคืองต่ออวัยวะนะครับผมก็สามารถนะครับเสียชีวิตได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็เสียชีวิตได้นะครับถ้าเกิดมีโรคประจำตัวนะครับแต่ถ้าเด็กนะครับภูมิคุ้มกันน้อยอย่างที่บอกนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมอันดับ7นะครับมะกร่ำตาหนูนะครับอัตราการเสียชีวิตนะครับอยู่ที่ร้อยละ 2.5 นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมมะกร่ำตาหนูนะครับก็คือพิษอยู่ที่เมล็ดนะครับเม็ดแดงๆนะครับสวยมากอันเนี้ยเหมือนลูกอมลูกหวานจริงนะครับผมเด็กชอบแน่นะครับผมอันเนี้ยกินปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับผมส่งโรงพยาบาลไม่ทันเลยนะครับฤทธิ์รุนแรงครับเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับผมผลต่อไตต่อหัวใจเลยนะครับผมหัวใจหยุดเต้นไตวายเลยแหละนะครับถ้าภูมิคุ้มกันน้อยๆนะครับหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับผม6นะครับฝิ่นต้นนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ฝิ่นที่เขามา ที่สูบกันนะครับไม่ใช่ที่เขามาสกัดนะครับที่สูบกันบนเขาบนดอยนะครับอันนี้คือฝิ่นต้นนะครับ ก็พิษอยู่ที่เมล็ดเหมือนกันนะครับอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 2.8 นะครับผมมีผลต่อระบบประสาทเหมือนกันนะครับผมคล้ายๆเม็ดมะกร่ำตาหนูนะครับผม อันดับ5นะครับโพธิ์ศรีนะครับหรือว่าโพฝรั่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เมล็ดอีกนะครับพิษนะครับผมอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ร้อยละ 4.1 นะครับ ไม่ใช่โพที่อยู่บนวัดนะครับไม่ใช่โพที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธินะครับอันนี้จะเป็นโพนะครับเป็นโพอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับถ้าเป็นแบบโพที่อยู่บนวัดอันนั้นลูกกินได้ครับนกก็กินได้นะครับผมอันนั้นไม่เป็นอะไรนะครับไม่มีพิษนะครับ อันดับ4นะครับผมต้นมะเขือบ้า อัตราการตายอยู่ที่ 4.2% นะครับมะเขือบ้านะครับหรือว่าต้นลำโพงนะครับบางคนก็เรียกว่าต้นลำโพงนะครับเป็นผลเหมือนกันนะครับผลเมล็ดนะครับผมที่มีพิษนะครับผมก็มีผลนะครับ ต่อระบบประสาทระบบไตนะครับ มีผลต่อหัวใจด้วยนะครับผม อันดับ3นะครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับผม มันสำปะหลังนะครับผมอัตราการตายเยอะด้วยนะครับร้อยละ 5.9 เลยนะครับผมมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังนะครับส่วนที่มีพิษก็คือรากนะครับเพื่อนๆต้องแยกให้ออกนะครับรากกับหัวกับเง่าเง่าก็คือหัวนะครับอันนั้นไม่มีพิษนะครับแต่ถ้าเป็นรากนะครับที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับเง่าติดกับหัวอีกทีนึงนะครับหรือว่าตอนที่เขาปลูกใหม่ๆนะครับหรือว่าขึ้นใหม่ๆที่ยังไม่มีหัวนะครับเขาจะมีเป็นรากเป็นฝอยๆนะครับอันนี้มีพิษนะครับผมก็มี ผลนะครับต่อระบบเซลล์นะครับเซลล์ในร่างกายเรานะครับก็คือถ้าโดนรับพิษตัวนี้ไปนะครับเซลล์ในร่างกายเรานะครับไม่สามารถดึงออกซิเจนนะครับมา ใช้ได้นะครับเมื่อเซลล์ไม่มีออกซิเจนนะครับก็ทำให้เซลล์ตายนะครับร่างกายเราก็เสียชีวิตไปด้วยนะครับผม อันดับที่ 2 คือหัวกลอยนะครับ หลายคนรู้จักนะครับผมอันนี้อัตราการตายร้อยละ 8.7 เลยนะครับอยู่เป็นอันดับ2นะครับเยอะมากๆนะครับทำไมถึงเยอะมากๆนะครับเพราะว่านะครับผู้ใหญ่ก็เอามากินกันนะครับหัวกลอยนะครับเขาขุดนะครับแต่เขามีขั้นตอนวิธีทำนะครับพิษอยู่ที่รากนะครับกับหัวนี่เลยนะครับผมก็ต้องระวังนะครับให้ดีๆนะครับผมการทำกลอยกินนะครับโดยเฉพาะนะครับอาจผู้ใหญ่กินอาจจะไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าเด็กนะครับผมถ้าทำไม่ดีนะครับมีผลนะครับก็คือออกฤทธิ์นะครับเหมือนกับมันสำปะหลังเลยนะครับเซลล์ในร่างกายเรานะครับไม่สามารถนะครับดึงออกซิเจนมาใช้ได้นะครับผมเซลล์ตายนะครับร่างกายเราก็ตายนะครับผม แล้วก็อันดับ1นะครับ ครองสถิติตลอดกาลนะครับทิ้งห่างเขาเลยนะครับอัตราการตายนะครับอยู่ที่ 54.9% เลยนะครับผมทิ้งห่างเลยนะครับนั่นก็คือเมล็ดสบู่ดำนะครับผมอันเนี้ยนะครับ มีเด็กตายนะครับเฉลี่ยนะครับปีปีหนึ่งเยอะมากนะครับกับเมล็ดสบู่ดำนะครับก็คือพิษอยู่ที่เมล็ดนี่แหละครับผมฤทธิ์นะครับในส่วนของระบบประสาทนะครับทำลายปอดแล้วก็ ระบบหัวใจนะครับผมทำให้หัวใจล้มเหลวนะครับหรือว่าไตล้มเหลวนะครับผมก็หน้าฝนนะครับพืชพันธุ์นะครับเจริญงอกงามนะครับมีเยอะแยะสายพันธุ์นะครับผมถ้าเกิดว่านะครับเรามีเด็กนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับผมสมมุติว่าเราไปเก็บผักและไปเก็บอะไรเนี่ยนะครับผมเขาอาจจะตามเราไปก็ได้นะครับผมเราก็ควรศึกษาไว้นะครับอย่าให้เด็กเข้าไปใกล้สิ่งพวกนี้เลยนะครับบางทีเราไม่รู้นะครับใส่ปากปั๊บเดียวนี้ตายเลยนะครับผมก็หวังว่าคงนะครับจะนำข้อมูลนะครับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับพืชพิษนะครับที่จริงมีเยอะนะครับแต่ที่บอกนะครับก็คือพืชพวกนี้นะครับมีจุดดึงดูดคือ เรื่องของความสวยนะครับเรื่องของเมล็ดนะครับผมดึงดูดเด็กได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมีสถิติการตายนะครับที่บอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าประมาทเลยนะครับผมก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับช่องนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะหาสาระดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับผมได้ดูได้ชมคลิปกันนะครับฝากกดติดตามนะครับดร.บนดอยนะครับสาระสมุนไพรนะครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม